เอาครับเข้ามาอีกแล้วครับวันนี้ เรามาอีกฝั่งนะปกติเราจะลงด้านนู้น แต่วันนี้เรามาฝั่งนี้ครับ ก็มีชาวบ้านครับมาหาปลาหาอะไรของเขา เรื่อยนะครับ แล้วก็จะหาที่ลง โอเคเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เตรียม ถังนะครับที่จะมาใส่ปลาสะนากเพื่อจะกลับ ไปลงบ่อเพราะว่า มันก่อนนี้ผม ใส่ปลามาแล้วแหละที่เอาที่ใส่ปลามาแต่มันเล็กไปหน่อย ทำให้มันตายหมดเลย ผมก็เลยต้องปล่อยหมดเลย ถึงมันยังไม่ตายแหละมันใกล้จะตายแล้วนะ วันนี้น้ำดีครับ เริ่มใสขึ้นมาหน่อยละ เราก็ยัง ใช้เพนซิลเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะ หาตัว ปลาสะนาก มาดูกันครับวันนี้เราจะได้กลับบ้านสักกี่ตัว แต่น้ำนิ่งดีมากคนหาปลาก็น้อย น่าจะทำผลงานได้ดีครับ สีเดิมครับสีที่ ผมว่ามันกัดดีกว่าทุกอันที่ผมมี ก็คือสี น้ำตาลท้องใสๆสีขาว โอเคเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับไม้แรกโดนเลยโอ้ย นี่ครับไม้แรกของผมเป็นไง มันชุมจริงๆนะครับปลาเนี่ย ถือว่าเยอะมากเดี๋ยวผมตักน้ำก่อนนะ ไม่ได้ มาแล้วนะครับตัวแรก ไม้แรกก็เล่นงานเลยโอ้ยเข้าเบาตาแล้ว ไปครับ ตกง่ายเลยนะครับตอนนี้สนาก นั่นไงเอาอีกแล้ว โอ้โห อือหือ ดูเดือดจริงๆครับ โอ้โหกัดตุกไม้แล้วผมตีมา 4-5 ไม้แล้ว เปลี่ยนมุมดูบ้าง ตีมุมไหนก็กัดนะครับแต่ว่ามันไม่โดนตัวแค่นั้น ไม้นี้เริ่มเงียบแล้ว โดนโดน เหมือนจะโดนนะ เหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดน เหมือนจะโดนนะครับอุ๊ยอุ๊ย ไม่ทันมัน เรียบร้อยโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วครับ หลุด ทีนี้ยกขึ้นฝั่งอย่างเดียวเลยนะครับ มันชอบมาหลุดตอน ปลายๆนะ ตอนจังหวะยกขึ้นเลย เอาอีก อุ้ยไม่โดนไม่โดน กัดดีนะ โดนหวานเหกัน หนี แต่ก็เพลินดีนะครับต่างคนต่างหา แล้วก็เปลี่ยนมุมลุ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้กัดใกล้ๆเลยนะครับกัดริมๆฝั่งเนี่ย โดนแล้วครับ อุ้ยหลุดนี้อ๋ออยู่ รู้สึกจะมีไซส์หน่อยนะครับตอนนี้ ใหญ่ไหมหรือเล็ก เฮ้ยใหญ่อยู่นะ กี่แต้มแล้วเนี่ย4 แต้มครับ อุ้ยกัดเลยอะ หลงปุ๊บกัดปั๊บเฮ้ยนี่ไงโดนแล้ว <laughs> โดนบ่อยหน่อยนะครับเพราะมันชุมจริง ไม่ให้หนีนะครับรอบนี้ มาอีกแล้วครับ แห่มาอีกแล้ว โอ้โดนอีกครับ โดนอีกแล้วอุ้ยตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ แย่งกันกัดเลยเหรอ น่าจะต้องเติมน้ำเพิ่มอีกนะ ดูแล้วน้ำไม่น่าพอ มาต่อครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้กี่แต้มเราไม่รู้นะ น่าจะประมาณ 5-6 แต้ม เอาอีกแล้ว ตีเป็นกัดนะครับ โอ้ย เก็บทุกแต้มนะครับ ให้ไวที่สุดจะได้รีบกลับบ้าน ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ ไม่มีกัดเลยนะครับสักพักนึงละ ปลามันน่าจะเคลื่อนที่แล้วนะครับตอนนี้ หาฝูงไม่เจอแล้วนะครับตอนนี้ เงียบมากเลย นี่ครับผลงานก็กบนะโอ้ หงายท้องแล้วแหละ นี่ครับปัญหาที่ผมเจอก็คือ ปลามันไม่ค่อยทนครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำใหม่เลย จะรอดไหมเนาะ2 4 6 8ได้8แต้มนะครับ ผมต้องรีบกลับแล้ว เพื่อรักษาชีวิตของปลาให้ได้ ให้มันเป็นลงบ่อให้ได้นะ โดนเหรอเนี่ย ยังไง พี่ก็ยังหว่านแหเล่นน้ำกันอยู่นะครับ ไม่โดนไม่โดน โดนแล้วครับ โอ้ยกัดเลย ดึงเลยเมื่อกี้ นับเลย จับ
ระวังตกน้ำเด้อ
กี่ตัวละ
หนึ่งตัว
อ้าว
ออกมาออกมาออกมาเอ๊ะ
โยนละ
สองตัว
จับทีละสองก็ได้
ไม่เอาจับที ตัว สี่ตัว
สี่
นี่มันตาย
จะรอดอ่ะตัวอื่นกัน
โอ๊ย กี่ตัวแล้วนะสี่
สี่
ห้า
มันตายตอนมันตกน้ำ
อ้าว
อยากจำได้
อ๋ออยากรอดบอ
หกใช่ไหมเจ็ด
มันจะรอด
มานี่มานี่
แปด
เก้า
10
11
ตัวเล็กจับยาก
12ตัว โอเค
บ๊ายบาย
เทน้ำออก
ฮะ
เทน้ำออกเลย12ตัวครับวันนี้วันนั้น6ตัววันนี้12รวมเป็น500ตัวแล้ว
ฮะ
<laughs> เป็น18ตัวแล้วครับ ที่เรามาปล่อย นู่นมันไปนู่นแล้วจะรอดไหมนะ
นั่นแหละ
ขอให้รอดทุกตัว จะได้มีไว้ตกกัน